กลุ่มฮูตีมุ่ง เป้าไปที่เรือของ
Houthis targeted Chinese vessels.
จีนโดยใช้ขีปนาวุธโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันของจีนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา การโจมตีนี้เกิดขึ้นหลังจากมีรายงานว่ากลุ่มฮูตีจะไม่โจมตีเรือของจีนและรัสเซีย นั่นเป็นไปตามรายงานของบลูมเบิร์ก จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ เรือลำนี้ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยและได้ดับไฟบนเรือแล้ว กลุ่มฮูตีเงียบตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว กระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวว่า ปักกิ่งไม่เห็นด้วยกับการโจมตีเรือพลเรือน ทะเลแดงเป็นเส้นทางน้ำที่สำคัญในการค้าโลก โดยติดกับคลองสุเอซ ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่สั้นที่สุดระหว่างเอเชียและยุโรป การค้าทั่วโลกมากกว่าร้อยละสิบห้าผ่านบริเวณนี้ ในช่วงสองเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนเรือที่นี่ลดลงหลังจากการโจมตีของกลุ่มฮูตี โดยลดลงมากถึงร้อยละห้าสิบเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว กลุ่มฮูตีได้โจมตีเรือที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอล ซึ่งนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสปะทุขึ้น พวกเขาได้ขยายการโจมตีโดยมุ่งเป้าไปที่เรือของอเมริกาและอังกฤษ เมื่อเดือนมกราคม เรือบางลำกล่าวว่า พวกเขาเกี่ยวข้องกับจีน เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของฮูตีในทะเลแดง ไม่ชัดเจนว่าทำไมกลุ่มฮูตีจึงโจมตีเรือของจีนลำนี้ อาจเป็นความผิดพลาด เพราะเรือลำนี้แสดงธงปานามา ซึ่งแสดงถึงประเทศที่ได้จดทะเบียน หรือวิเคราะห์อีกอย่างหนึ่งได้ว่า กลุ่มฮูตีอาจใช้ข้อมูลเก่า เพียงสองเดือนก่อนหน้านี้ เรือลำดังกล่าวได้รับการจดทะเบียนภายใต้บริษัทของอังกฤษ เรือจึงตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มฮูตี เรือของประเทศตะวันตกกำลังหลีกเลี่ยงเส้นทางทะเลแดง เนื่องจากมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น บริษัทขนส่งยักษ์ใหญ่เมอร์สกล่าวว่า การเดินเรือผ่านแหลมกู๊ดโฮปรอบแอฟริกา เป็นทางออกที่สมเหตุสมผลที่สุดในขณะนี้